ครับ มาดูหมาน้อยครับ หมาน้อยอยู่ในรูครับ มีคนเรียกว่าหมาถ้ำ ถ้ำก็คือที่อยู่ตามภูเขานะครับ ถ้ำหรือว่า โอ้ หมาน้อย โอ้ มันอยู่ในนี่เอง ในฮู บ่ออกมาครับ
มา
ว่าจะหลอกมันแล้วก็เอาไม้ไปปิดรูมันไว้ครับ
มาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว
โอ้ อ้วนนี่เลย อ้วนขึ้นเลย
มา มาเร็ว เร็ว เร็ว มา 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 มา
มา มา เดี๋ยวจะปิดรูไว้
มา มา เร็ว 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 เร็ว
หมาย้านครับ มันบ่เคย
เออ ยันแรงไปเลย มาเร็ว ลงมา
เร็ว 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 โอ้
มาเร็ว นี่
ไม่ยอมออกจากที่ แม่มึงไม่อยู่แล้วนุ่น
มา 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 มา
ไอ้ ไอ้ ไอ้
มาเร็ว เร็ว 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 มา
จะหลอกล่อให้มันออกมาครับ เอาไม้ปิดไว้ครับ